สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 ค่ะก่อนเข้ารายการนะคะอาจารย์รักษ์ขอขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ได้กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์นะคะขอบคุณจริงๆมาถึงช่วงของการพยากรณ์ดวงชะตานะคะของคนที่เกิดวันศุกร์วันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าดวงวันนี้เหมาะที่จะพูดคุยในเรื่องของการงานค่ะแล้วก็เหมาะที่จะนำเสนอโปรเจกต์ต่างๆโครงการต่างๆให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้ก็คือในเรื่องของเอกสารหรือการทำสัญญานะคุณจะต้องละเอียดละออรอบคอบให้มากๆเพราะมันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันจันทร์แล้วก็วันพุธกลางคืนนะคะดวงเด่นในเรื่องของความรักนะใครก็แล้วแต่ที่มีการผิดอกผิดใจกันวันนี้เหมาะที่จะปรับความเข้าใจกันค่ะแล้วคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบคนถูกอกถูกใจด้วยเช่นกันอีกเรื่องหนึ่งที่เด่นไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีของคุณเลยทีเดียวละสิ่งที่ต้องระมัดระวังของคุณคือในเรื่องของการใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆรวมถึงการยกของหนักที่เกินกำลังค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเจ็บตัวได้ สำหรับสีมงคลวันนี้ใช้สีฟ้าสีชมพูสีดำแล้วก็สีม่วงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อโสธรแล้วก็องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะที่ทุกท่านน่ะสามารถที่จะไปสักการะนะคะขอพรในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานสุขภาพการเงินหรือโชคลาภก็ได้นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะถ้าจะใส่เครื่องประดับเสริมดวงเนี่ยให้เน้นเรื่องของเครื่องเงินกับหยกค่ะสวมใส่ติดตัวไว้เลยเพราะสิ่งนี้จะเป็น แม่เหล็กดึงดูดในเรื่องของความเป็นมงคลมาให้กับเรานะคะคนที่เกิดในเดือนมกราค่ะหรือเกิดในวันนี้นะถ้าจะทำบุญวันเกิดค่ะเน้นในเรื่องของการสร้างถาวรวัตถุนะคะไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนเนี่ยได้หมดเลยเพราะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้ชีวิตเราค่ะมีความมั่นคงนะคะแล้วอาหารที่จะใส่บาตรเนี่ยสำคัญนะจะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระนะคะถวายสังฆทานอาหารนั้นจะต้องเป็นเส้นๆค่ะจะเป็นขนมสลิมขนมจีนนะคะผัดมักกะโรนีนะคะวุ้นเส้นนะคะผัดหมี่อย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะชีวิตเราจะทำอะไรเนี่ยมันจะมีความมั่นคงแล้วก็มั่นคงอย่างยาวนานด้วยเช่นกัน มาดูกันค่ะว่าเมื่อวานเนี่ยตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็เข้ามา2รอบนะเข้ามาในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ708แล้วก็97รอบนี้ค่ะตัวเลข7เข้ามาในหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างแล้วก็ยังเข้ามา2ตัวล่างตรงๆของชุดจับคู่เลยนะชุดจับคู่ค่ะจะรักให้ไว้คือเลข97ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ191แล้วก็10รอบนี้นะคะเข้ามา2ตัวล่างของชุดวินค่ะคือเลข10มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 3 เลข 8 เลข 9 เลข 0 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 3 ชุดจับคู่ 61 62 64 65 67 13 23 43 53 73ส่วนในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 7 เลข 5 เลข 9 เลข 3 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 20 21 24 26 28 07 17 47 67 87แล้วก็มาถึงช่วง 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 2 เลข 3 เลข 7 เลข 5 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 2 ชุดจับคู่ 60 61 64 68 69 02 12 42 82 92 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันศุกร์เลยนะคะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะทำบุญทำทานนะคะ จะเป็นอานิสงส์ให้เรามีโชคลาภอย่างต่อเนื่องค่ะ พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์รับโชค สวัสดีค่ะ